สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ต่ายพาทุกคนนะคะมาดูปัญหาของต้นพริกที่ต่ายได้เจอนะ ช่วงนี้เนี่ยเข้าหน้าฝนแล้วนะคะ ทุกคนดังนั้นเชื้อโรคเชื้อราที่มาพร้อมกับฝนเนี่ยมันก็จะก่อปัญหาให้เกิดขึ้นกับพืชที่เราปลูกได้นะคะ ตอนนี้นะคะต้นพริกที่ต่ายปลูกไว้เจอปัญหาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใบหงิกใบงอ ใบเป็นจุดนะคะ ใบด่างนะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันมาพร้อมกับช่วงหน้าฝนนะคะ ซึ่งต่ายสังเกตดูแล้วว่าเวลาเข้าสู่หน้าฝนทีไรเนี่ยต้นพริกมักจะมีอาการเป็นแบบนี้ทุกทีเลยนะคะ ใครที่ปลูกพืชปลูกผักไว้ทานเองนะคะ ถ้าเจอปัญหาเดียวกันก็ไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนต้นพริกที่ต่ายปลูกไว้นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยต้นพริกขาวที่ปลูกไว้ตรงนี้เนี่ยใบเนี่ยสวยงามมากแล้วก็ออกผลผลิตดกมากนะคะ แต่ตอนนี้ต่ายรู้สึกว่าใบของเขาเนี่ยมีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบหงิกใบงอค่ะทุกคนเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าต้นพริกที่ต่ายปลูกไว้เนี่ยมีอาการใบหงิกใบงอนะคะ แล้วพอเราไปดูตามล่างๆใบนะคะ ก็จะเห็นว่ามีพวกไรดำไรแดงนะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะ ที่มาเกาะเนาะตามล่างใบด้วยนะคะ ซึ่งนี่ก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้นพริกของเรามีปัญหานะคะ แต่นอกเหนือจากพวกไรดำไรแดงแล้วเท่าที่สังเกตดูนะคะ ปัญหาที่เจอนั่นก็คือใบเหลือง แล้วก็ใบพริกเนี่ยเป็นจุดเป็นด่างนะคะเนี่ยมีลักษณะแบบเนี้ยนะคะ นี่นะคะเป็นด่างๆเหลืองๆแบบนี้นะคะ ไม่เขียวไม่สดชื่นดีนะคะ ซึ่งพอต่ายไปเซิร์ชหาข้อมูลแล้วเนี่ยปรากฏว่าเขาก็พูดกันหลายคนเหมือนกันนะคะ บอกว่าอาจจะเป็นปัญหาที่มาพร้อมกับช่วงหน้าฝนนะ แล้วก็ไปเจอสูตรเด็ดที่เขาใช้แก้ปัญหาหรือว่าวิธีในการรักษาต้นพริกให้กลับมาเขียวหรือว่าสมบูรณ์เหมือนเดิมนั่นเองนะคะ ทุกคนต้องขอบอกก่อนนะว่าสูตรที่ต่ายแนะนำเพื่อนๆในวันนี้เนี่ยต่ายก็เพิ่งลองใช้ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะคะ ครั้งแรกเนี่ยใช้ไปเมื่อห้าวันก่อนนะคะ วันนี้มาใช้เป็นครั้งที่สองค่ะ ซึ่งสิ่งที่สังเกตได้จากการใช้ไปครั้งแรกนะคะ ยังไม่มีอะไรสังเกตได้อย่างชัดเจน ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน แต่สิ่งที่สังเกตได้อย่างหนึ่งคือ จากเดิมเนี่ยต่ายมองว่าเขาโทรม หรือว่ามีสภาพของความเป็นใบหงิกใบงออยู่แล้ว แต่ว่าการเป็นใบหงิกใบงอเนี่ยไม่เพิ่มขึ้นนะคะ เหมือนเราได้ยับยั้งไม่ให้ต้นพืชของเราเนี่ยแย่ไปกว่าเดิมนะคะ อันนี้คือจากการใช้ครั้งแรกเนาะ แล้ววันนี้ต่ายก็จะพาทุกคนมาใช้เป็นครั้งที่สองนะคะ ต่ายก็ต้องขอออกตัวเลยว่าต่ายก็เพิ่งใช้สูตรนี้มาเป็นครั้งที่สองเท่านั้นเองนะคะ ก็จะลองไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะ ท่านใดที่เจอปัญหาต้นพริกใบหงิกใบงอนะคะ ก็ลองเอาสูตรนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าสูตรนี้เนี่ยมีอะไรบ้างใช้อะไรบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ มาดูของที่ต่ายนำมาใช้ในวันนี้นะคะ ทุกคนไม่ใช่เป็นของหายากอะไรเลยนะคะ ของที่จะใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือนี่เลย หอมแดงค่ะทุกคน และตัวต่อมานะคะก็คือนี่เลย ยาพารานะคะ ทุกคนนี่สองอย่างนี้เลยนะคะ เป็นส่วนประกอบหลักเลย ที่เราจะนำมาแก้ปัญหาต้นพริกนะคะ หอมแดงนะคะ เวลาที่เราทุบแล้วก็ผสมลงไปในน้ำเนี่ยใช้เวลาหมักไปสักระยะหนึ่งนะคะ เขาจะมีสารซัลเฟอร์ออกมานะ ซึ่งสารซัลเฟอร์ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสารที่ ศัตรูพืชไม่ชอบ พวกไรดำไรแดงเพลี้ยหนอนต่างๆไม่ชอบนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ช่วยป้องกันไม่ให้เกิดเชื้อโรคเชื้อราด้วยนะคะสำหรับยาพาราค่ะ ในยาพาราเนี่ยมีแอสไพรินเป็นส่วนประกอบหลักนะคะ ในแอสไพรินนะคะเขาจะช่วยฟื้นฟูต้นพืชต้นผักของเราที่โทรมๆไม่แข็งแรงนะคะ อย่างต้นพริกของต่ายเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็มีลักษณะโทรมนะคะ ใบหงิกใบงอใบเหลืองนะคะ พาราตัวนี้ล่ะค่ะ ที่จะช่วยทำให้พืชของเราใบเขียวกลับมาสดชื่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องพืชผักโทรมด้วยนะคะอ่าอีกตัวหนึ่งค่ะที่ขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นขี้เถ้าถ่านนะ ก็จะได้มาจากการปิ้งย่างนะคะ บ้านใครใช้เตาถ่านนะคะ เก็บตัวนี้ไว้เลยมีประโยชน์มากๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยแก้ปัญหาโรคพืชใบหงิกใบงอ แล้วก็โรครากเน่าโคนเน่าได้ด้วยนะคะ ยิ่งช่วงนี้หน้าฝนแล้วนะ ปัญหาโรครากเน่าโคนเน่าเนี่ยจะมาเยอะมากๆนะ ใช้ตัวขี้เถ้าถ่านผสมกับน้ำราดรดเป็นประจำนะคะ ก็จะช่วยลดปัญหาโรครากเน่าโคนเน่าได้เช่นเดียวกันค่ะ อุปกรณ์ต่อมานะคะที่ต่ายจะใช้ก็คือนี่เลยนะคะฟอกกี้นะต่ายได้เตรียมน้ำลงไปในนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวต่ายเตรียมไปประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมทุกอย่างแล้วเราจะผสมพาเพื่อนๆไปใช้งานกันค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะเพื่อนๆ เริ่มต้นเลยนะต่ายจะทุบหอมแดงก่อนนะคะ อ่าเราทำแบบอย่างง่ายๆเลยนะ เนี่ยหอมแดงไม่ต้องทิ้งเปลือกเลยนะ นี่ทุบแบบนี้เลย แล้วก็ใส่ในภาชนะไว้นะคะ อืมพยายามสับเขาเพื่อให้ได้สารซัลเฟอร์ออกมานะ ใช้ประมาณสามหัวเท่านั้นเอง นี่นะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ เมื่อสักครู่นะ ยาพาราอยู่ในนี้นะคะ ใส่ลงไปสองเม็ดนะคะ แล้วต่ายก็จะผสมน้ำลงไปเลยค่ะ น้ำเปล่าเตรียมมาแล้วนะคะ ผสมน้ำเลย น้ำที่จะผสมนะคะ ก็ประมาณหนึ่งลิตรนะคะ นี่ เตรียมไว้แล้วนะคะ หลังจากนั้นคนทุกอย่างให้ละลายนะคะ ให้เกิดการหมักให้หอมแดงของเราเนี่ยได้ปล่อยสารซัลเฟอร์ออกมา เห็นไหมคะว่ายาพาราเนี่ยละลายเร็วมากนะ เดี๋ยวจะตักให้ดูเลยนี่นะคะ ยาพาราแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวเขาก็ละลายแล้วนะคะ คนคนคนเดี๋ยวเขาก็ละลาย และนี่เลยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะคะ ขี้เถ้าถ่านนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้งานค่ะ เดี๋ยวต่ายจะพาทุกคนไปใช้งานนะคะว่าใช้อย่างไร ตัวขี้เถ้าถ่านนะคะ ทุกคน เอาไปโรยได้เลยนะคะ โรยที่โคนก็ได้ แล้วก็โรยตามใบก็ได้เหมือนกันนะคะ จะช่วยป้องกันพวกเพลี้ยไรดำไรแดง ป้องกันโรคใบหงิกใบงอต่างๆค่ะ อ่า ตอนนี้เราดูแล้วนะคะ ยาพาราของเราละลายหมดแล้วนะ นอกจากจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องปวดหัวให้คนแล้วนะคะ ก็ยังช่วยแก้ปัญหาเรื่องปวดหัวให้กับพืชด้วยค่ะ เราก็เทน้ำเหล่านี้นะคะ ลงไปเลย อันนี้ต่ายเติมน้ำ น้ำเปล่าลงในฟอกกี้นี้แล้วครึ่งหนึ่งนะคะ ต่ายก็จะเติมจากนี่ลงไปอีกครึ่งหนึ่งนะอ่ากลัวจะล้นเกินไปนะคะ เท่านี้ค่ะ แล้วก็ปิดเลย สูตรนี้นะคะ แนะนำว่าใช้ช่วงเช้าก็ดีเหมือนกันนะ จริงๆแล้วใครไม่สะดวกช่วงเช้าใช้เป็นช่วงเย็นก็ได้นะคะ เอาละค่ะ เราเตรียมฟอกกี้ขวดนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฉีดพ่นกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคนกลับมาที่ต้นพริกของเราเหมือนเดิมนะคะ ใครเจอปัญหาพริกใบหงิกใบงอนะคะ ลองทำตามเลยนะคะ นี่ค่ะขี้เถ้าถ่านนะคะ เอามาโรยไปเลยนะคะ โรยไปเลย โรยแบบนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเผื่อไว้โรยที่โคนต้นด้วยนะนี่โรยไปเลยนะคะ โรยตามดินไปด้วยเลยนะคะ เขาจะได้ช่วยป้องกันนะ ส่วนตัวฟอกกี้นะคะ ที่เราผสมมาแล้วนะคะ ฉีดไปเลย กลิ่นของตัวหอมแดงนะคะ ศัตรูพืชไม่ชอบค่ะ นี่ฉีดไปเลย ฉีดเพื่อให้กลิ่นเขาเนี่ยได้คงอยู่ แบบนี้นะคะ นี่ สูตรนี้ต่ายลองใช้เป็นครั้งที่สองเนาะที่ต่ายได้บอกไปนะคะ โอ้โห แล้วเราก็ฉีดไปที่โคนด้วยนะ คือมันยังช่วยไล่มดไล่แมลงต่างๆที่จะมารบกวนตามโคนพืชโคนผักได้ด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าบางทีเนี่ยมดก็จะชอบมาตามดินเหล่านี้แล้วก็ปีนป่ายขึ้นไปนะคะ แล้วมดเนี่ยเขาเป็นพาหะนำโรคนะ เราก็ต้องฉีดที่โคนไปด้วยนะคะ นี่แบบนี้ค่ะ เท่านี้เองนะคะ ทุกคนลองทำตามกันดูนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากเลย การเตรียมของก็ง่ายมากๆ และเราไม่ต้องเสียเวลาในการหมักเลยนะคะ ผสมส่วนผสมทุกอย่างนะคะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าประมาณหนึ่งลิตรลงไป แล้วก็นำมาฉีดพ่นได้เลย และสูตรนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าจะฉีดได้เฉพาะกับต้นพริกนะคะ ต้นข้างๆนี้ แม้ว่ายังเป็นต้นเล็กอยู่ เราก็ฉีดได้นี่ค่ะ ถั่วฝักยาวนะคะ ฉีดได้เหมือนกันค่ะทุกคน ป้องกันนะคะป้องกันมดหนอนแมลงเพลี้ยไรดำไรแดงที่จะมารบกวน อย่างต้นนี้โอ้โหโดนหนอนกัดกินไปอ่ะเนี่ยค่ะ เราก็ฉีดป้องกันไว้เลย เดี๋ยวใบอื่นมันจะหายไปด้วยนะคะ เสียดายมากๆนี่ใบนู้นเหมือนกัน ฉีดไปได้เลยนะคะ เนี่ยแบบนี้นะคะทุกคนใช้ไปเลย แล้วความถี่ในการใช้นะคะ หลายคนมีคำถามนะว่าใช้บ่อยแค่ไหน สัปดาห์ละหนึ่งครั้งค่ะหรืออย่างถี่ก็ประมาณห้าวันเนาะ เหมือนต่ายใช้ครั้งล่าสุดก็คือห้าวันที่แล้วนะ อันนี้ก็คือมาใช้เป็นครั้งที่สองนะ เอาละค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับพริกใบหงิกใบงอ หรือว่าปัญหาที่มาพร้อมกับหน้าฝนนะคะ ลองแก้ปัญหาด้วยสูตรนี้กันดูค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาบำรุงต้นพริกนะคะ ที่ได้ปลูกไว้ในกระถางค่ะ ต้นพริกที่อยู่ในกระถางนี้นะคะ ต่ายปลูกพร้อมกันทุกต้นเลยนะ แต่ปัญหาที่เราเจอตอนนี้ก็คือ ต้นไหนที่เขาเจริญเติบโตดีค่ะ อย่างเช่นต้นนี้นะคะ ต้นนี้ ต้นนี้เขาก็เจริญเติบโตของเขาไปเรื่อยๆนะ ต้นไหนที่ไม่เจริญเติบโตนะคะ เขาก็จะมีอาการบ่งบอกเราแบบนี้ค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนเป็นปัญหาของต้นพืชนะคะ ที่เราจะได้เจอกันอยู่บ่อยครั้งเป็นประจำนะคะ ต้นนี้ก็ยังพัฒนาไปได้ดีนะ เพียงแต่ถ้าเทียบกันนะคะ ก็จะเห็นความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ กระถางนี้เหมือนกัน กระถางนี้ก็ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะสำหรับกระถางด้านหลังนี้เนี่ยเขาก็เจริญเติบโตดีเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ ต้นพริก วันนี้ต่ายก็จะมารดบำรุงนะคะ ป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าที่อาจจะเกิดได้ในต้นพริกค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยแถวบ้านต่ายเนี่ยฝนตกนะคะ ฝนตกมาบ่อยๆเลยนะคะ ก็ดีค่ะได้น้ำได้ความชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำนะคะ แต่ว่าสำหรับต้นพืชถ้าได้รับน้ำมากจนเกินไปเนี่ยก็อาจจะเป็นโทษได้ค่ะ วันนี้ต่ายก็เลยได้เตรียม ของนะคะ ที่เราจะใช้รดบำรุงเพื่อป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าที่อาจจะเกิดได้ในต้นพริกนะคะสำหรับวันนี้นะคะนี่เลยต่ายจะใช้เป็นน้ำหมักเปลือกมังคุดค่ะ ตัวนี้ทำไว้ ทำไว้นานแล้วแหละน่าจะประมาณเกือบเกือบสองเดือนแล้วนะคะ แต่ก็ยังใช้ไม่หมดนะคะ วันนี้ก็จะได้จังหวะเอามาใช้แล้วนะคะ ทุกคนน้ำหมักเปลือกมังคุดเนี่ยเขามีคุณสมบัติจะช่วยลดปัญหาโรครากเน่าโคนเน่าให้กับต้นพืชที่เราปลูกไว้ได้นะคะ แล้วก็ลดปัญหาการมีเชื้อรานะคะ ที่อาจจะมาจากน้ำฝนหรือว่าเป็นเชื้อราที่เกิดขึ้นจากต้นพืชเองจากหนอนจากแมลงนะคะ ที่เขามาเกาะแกะต้นพืชของเรานะคะ อย่างต้นนี้เราจะเห็นได้ชัดเลยว่ามีปัญหาแล้วนะคะ มีปัญหาอย่างหนักเลยนะคะ เพลี้ยไรดำไรแดงก็อยู่หลังใบนะคะ ทุกคน อันนี้น่าจะไม่รอดแล้วนะ ต่ายน่าจะต้องดึงออกนะคะสำหรับกระถางนี้นะ ส่วนกระถางอื่นๆก็ยังโอเคนะคะ เดี๋ยวจะบำรุงแล้วก็รักษาเขาต่อไปค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะเราก็จะมาใช้ตัวน้ำหมักเปลือกมังคุดนะคะ อ่า ตัวนี้เขย่าเขาสักหน่อยค่ะ แล้วต่ายก็เตรียมน้ำซาวข้าวนะคะ มาหนึ่งกระแป๋งแบบนี้ค่ะ น้ำซาวข้าวก็ถ้าใครมีมากใช้มากได้เลย ใครมีน้อยก็ใช้น้อยได้เลยนะคะ ไม่ว่ากัน เราก็จะกะกะเอานะคะ เทลงไปประมาณนี้สักสองช้อนนะคะ ผสมกับน้ำซาวข้าว เท่านี้เลยค่ะ ทำแบบง่ายๆนะคะ เมื่อเทลงไปในน้ำซาวข้าวแล้ว เราก็จะคนเขาหน่อยนะคะ นี่ เวลาใช้เนี่ยก็จะราดรดก็ได้หรือว่าจะเอาไปฉีดพ่นก็ได้นะคะ ได้ทั้งสองแบบเลยนะ เอาละค่ะ ราดรดไปเลย ต้นพริกค่ะ ให้เขามีความแข็งแรงนะคะ แล้วก็ป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าที่จะมารบกวนค่ะ เพื่อนๆท่านใดไม่ได้มีน้ำซาวข้าวนะคะ ก็ใช้เป็นน้ำเปล่าได้ค่ะ เราดูดินด้วยนะคะ ถ้าดินมีความชื้นแล้วอย่ารดเยอะนะ ต้นนี้ก็แบบเจริญเติบโตดีนะคะ ต้นพริก ฝั่งนี้ก็จะเป็นบวบนะคะ เหลือๆก็รดบวบไปด้วยเลย ก็จะเป็นบวบที่ต่ายหยอดเมล็ดนะคะ ลงในกระถางค่ะ นี่ทางนี้ เดี๋ยวก็จะ หาตัวยึดนะคะ ให้เขาได้เกาะได้เลื้อยกันเนี่ยค่ะ นี่สำหรับบวบที่ปลูกอยู่ในกระถางนะคะ เดี๋ยวถ้าเขาโตกว่านี้เราก็จะย้ายไปให้เขาเกาะเขายึดแล้วค่ะ สำหรับต้นพริกนะคะ ถ้าเพื่อนๆปลูกในช่วงนี้นะ ซึ่งเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ใครที่เจอปัญหานะคะว่าต้นพริกเนี่ยมีลักษณะของใบเป็นจุดเป็นด่างนะคะ ใบไหม้ใบสีน้ำตาลอย่างเงี้ยนะคะ ต้องรีบรักษาเลยนะคะ แล้วถ้าใครรู้สึกว่าเอ๊ะต้นพริกเฉาๆเหี่ยวๆหรือมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเชื้อราในหน้าฝนเนี่ยก็ใช้ตัวน้ำหมักเปลือกมังคุดได้เลยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ นะวิธีที่ต่ายเคยพาทำเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปชมได้เลยนะคะ น้ำหมักเปลือกมังคุดตัวนี้เนี่ยทำติดสวนไว้เลยค่ะ ในช่วงหน้าฝนได้ใช้แน่นอนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ